สวัดีค่ะอยู่ครับแอนแฟมิลี่นะฮะเอ้าเขามาขายอะไรหนุนขับถ่านมาจากตรงนี้แหละปมีรถแปลกๆมาเอ้าเขามาสี่คนเราก็จอดอยู่หน้าเออเราโทรมาแล้วว่าเราเขามาสี่คนเจอดปลาไปด้วยก่อนเออไปเราดูปลาไปด้วยนะเออเจอปลาคุณผู้ชมเออระหว่างเจอปลากับเจอเห็ดคิดว่าเจออะไร ในถ้าดูน้ำก็ต้องเจอนะเจอปลาลเออนั่นนั่นเตอเขาได้อะไรามานั่น,น,นเดาว่าน่าจะเป็นโอ้ต้นไม้ล,ลูกลูกหลานกลับมาส่งพระดาคืนแล้วส่งแม่ดากลับคืนนาลุงพลหลัง <c oughs> จากไปนานเท่าไหร่ฮะแม่ดาไปนานเท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งมั้งอาทิตย์ตอนที่เราเราไปกรุงเทพอะ่ะเราก็มากลับมาก็ไม่เจอแม่ดา สองอาทิตย์ไหมอืมโอ้ยขาวชุ่มเลยเหมือนสาวกรุงเทพด้วยหืมตรงไหนเออสาวกรุงเทพมาบอกขาวชุ่มเลยนะโอ้โหสาวที่ไหนเนาะเรื่องไหนโอ้ขาวองต่องเลยนะขาวองต่องเลยโอ้มีหนุ่มรอด้วยสวัสดีครับโอ้มีรถปริศนาเข้าพื้นที่ฮะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนะจ้าเพราะเพราะตอนมารับก็ถ่ายตอนมาส่งก็ถ่ายเหมือนกันนะมีใครมีใครแปลกหน้ามาด้วยคนหนึ่งเนี่ยไม่เห็นกันนานลืมหน้าลืมตาคนแปลกหน้ามาวันนี้โอ้เฮ้กูหูฉันมาอ้าวเหรอเว้ยฉันฉันฉันวิ่งกอนไม่ได้เขายังปิดผ้าอยู่ฉันไม่กล้ากอดเขา สวัสดีดาดาหายดีแล้วบ่โอยไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยถหรือเปล่าท้อเอ้ยนวลเอ้ยแบกอะไรมาหรือเปล่าพอมาถึงก็หวานเออพออะไรมาดาดาพออะไรมาม้มฮะมีหน่อไม้ต้มโอ้มีหน่อไม้ต้มมาฝากอีกแล้วอนั่น มีอะไรมาด้วยเยอะแยะเลยเอออันนี้ของโอ้ธุรกิจอะไรเราเราไม่เจอเตอนานเลยเนาะโอ้ปามีของมาฝากแล้วหน่อไม้ต้มแล้วก็มีหน่อไม้หวานโอ้ยบ้านนี้เข้ามาที่ไรก็มีแต่หน่อไม้มาของฝากของกินว่างไปขึ้นหาหน่อไม้ด้วยกันครับพี่แอไม่พี่อยากหาเห็ดระงอกพี่อยากกินฮะมีของฝากก็คือหน่อมา เจอไม่ไปป่าออมาไมปไปไรเพื่อนให้อะไรกินก็กิน <c oughs> อคู่หมาแล้อุย้ยไม่เจอกันนานรู้สึก <c oughs> ว่าอ้วไปหรือเปล่าวันนี้วันนี้รอบมีอ้วกใช่ไมอว้วกเสือน้องแนนเขาอ้วกขึ้นนะสบายหรื <c oughs> อเปล่าเอออยู่ดีกินดีนะแต่แต่ว่าวิววิวก็หุ่นดีเหมือนเดิมนะ <c oughs> ว,วิวเออวิวต้องหุ่นดีเลยดูดูดูพอดีกล้องเรามันกล้อง เออก็ผมลงเยอะเต๋อไปทำอะไรมาทำทำงานตั้งเช้าไเย็นครับบ่มียใช้งานหนักเปล่าเต๋อนอนนอนไม่ถึง5ชั่วโมงเต๋อถามจริงอยู่กับเมียนี่ตกลงทำงานหนักหรือว่าทำงานหนักครับนอนก็หนักเหมือนกันครับคนหนักเลยอันนี้ไม่ต้องบอกพี่เคยอยู่ใกล้เต๋อแล้วเคล็ดลับนอนไม่เกือนมาละ5ชั่วโมงนะฮะจำได้ไหมที่เราขึ้นบนเขาแล้วเราไปนอนที่วัดบนเขาทุ่น่ะ เออจะไะ้รนะเออไม่ตอนแรกคิดว่าจะมาถึงประมาณสักสิบหกนาฬิกาเนาะกำลังคิดว่าโทรหาญาชียาชีอยู่ไหนตอนนี้ถึงข้าสกลแล้วโทรหาปดาปดารมบประสัยรอบสองกำลังจะเช็คว่าระหว่างปดากับญาชีใครจะถึงวังปู่ก่อนสุดท้ายแล้วก็นอนร้อนหลับไปสองงีบ ก็ไปรับแอดมินไปรับแอดมินเอ้ยก็เพิ่งรู้ตอนที่แอนโทรไปแหละบอกว่าไปรอที่บ้านใครอ่ะรอใครใครไปกอกอืมลืมว่าลุงต้องไปรับน้องแอนอ่าเพราะว่าเออก็มีหลายอย่างเนาะดีแล้วลูกหลานมาส่งจะได้เออนี่ลูกลูกหลานบอกมาสี่คนเราก็รู้เลยว่าเตอคนดึงแหละแต่ว่าอีกคนหนึ่งไม่รู้นี่นี่นะเสือคือสรุล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อาการอาการปกติปกติแล้วดีขึ้นลุยบุกอะไรได้หมดเลยอก็ก็คงจะไม่ถึงแบบเต็มที่หมอแนะนำอะไรยังไงบ้างอ่ะก็ไม่ได้แนะนำอะไรก็ไม่ได้ห้ามอะไรใช่ไหมอ๋อค่ะที่มาหาหมอที่สกลนั่นก็คือหาหมอฟันหาหมอฟันแล้วหมอไปวันนี้นะที่หมอนัดนะตอนแรกบอกว่าจะไปทำอ่า ฟันแต่คุณหมอบอกว่าอุดฟันแล้วก็น้ดรอบหน้านะให้ไปถอนฟันอืเพราะว่าฟันมันแตกหักออกไปแล้วครึ่งหนึ่งตอนแรกว่าจะอุดแต่มันอุดไม่ทันมันอุดไม่ทันพอถึงหมอนัดแล้วมันมันแตกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะมันก็เลยอุดไม่ได้ก็เลยคุณหมอก็เลยให้ถอนอ้าวเหรอแล้วต้องใส่ฟันปลอมไหมทีนี้ก็ใส่ฟันปลอมเหมือนเดิมนั่นแหละ อที่แตกคือฟันฟันอะไรฟันแทหรือฟันฟอมฟันแทฟันแท้เลยเออฟันแท้ตอนแรกน่ะว่าจะอุดแต่พอถึงคิวหมอนัดไปวันนั้นน่ะมันเต็มเนาะมันเต็มแล้วมันเที่ยงแล้วเขาปิดแล้วเขาก็เลยนัดให้ไปใหม่นัดให้ไปใหม่พอกลับมาบ้านไปกินอ่ะไม่ได้เคี้ยวกระดูกนะกินไก่แค่เคี้ยวเบาๆมันก็ออกไปเลยครึ่งหนึ่งเไปไปนัดวันนี้ก็เลยบอกว่ามันอุดไม่ได้แล้วแม่มันออกไปแล้วครึ่งหนึ่งต้องไปถอน ต้องระวังเนาะถ้าถ้าเราเคี่ยวอาหารบางอย่างที่เสี่ยงต่อการฟันหักฟันผุนะคุณผู้ชมคือไม่น่าเป็นโรคฟันผุอยู่แล้วเดี๋ยวๆเบาๆมันก็อ้อมมันไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรนะมันหลุดออมาเลยคือมันก็หลุดหายหลุดหลุดออกมาทีละครึ่งเออแล้ไม่รู้ตัวยังไงทีนี้ลุงไปทุละเสียวเสียวหน่อยค่ะตอนแรกก็อ่ะเอันนี้แข็งแข็งอะไรกระดูกไก่หรือเปล่าเออห้อกมาอ้าฟันหลุดไปแล้วกองหนึ่ง คือมันหลุดออกมาง่ายๆแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้โยกไม่ได้อะไรนะแล้วคือมันก็แตกออกมาหลุดออกมานั่นแหลยก็เลยรอไปถอนฟันได้แวะวานอนไหมได้แวะงานวานอนไหมเมื่อกี้น่ะเห็นอยู่ยังไม่ได้เลยค่ะโอ้ยังไม่ได้แวะโอ้ของขายเยอะไหมเออเยอะก็เลยบอกว่าเขามีงานอะไรเนาะเออเอ้างานวานอนไง ร้อยหกสิบสี่ปีนอนนอนนี่ว่างานใหญ่ประจำปีใช่แน่บอกว่าถ้าแวะจะนานเนี่ยก็เลยบอกว่าอืมไม่นานก่อนแล้วค่ก็จะมาค่อยแวะอ่าจะเขาจะแวะนานไงอืมลูกสาวมาส่งแล้วนะคะขออนุญาตไปไหว้ปู่่กอนไปไหว้ปู่เนาะเออน้ำท่วมไหมฮะน้ำท่วมไหมท่วมเนาะงเอาตอนเดินทางมาเหรอมันจะมีจุดน้ำท่วมเหรอเออมีคือนะสาวๆก็มาไหว้ปู่ อาดามาก็มาว่ายปู่ก่อนเด้อเออคู่หู <c oughs> ไปถ่ายรูปปลูกกันนะคู่หูเนี่ยอ่าถ่ายเลยมาจะถ่ายใหอ้อันนี้กล้องเราไปนี้อือเออยอมไหมอาดาเนมั่นได้กอะดามัาจับกล้องกับหลังได้โอเคคิดถึงการคิดถึงการคู่หูกระมาลุยเหมือ <c oughs> มนเดิม <Okay. S 2> เดี๋ยวพาคูหูไปไหว้ไปก่อนไปดีใจประดากลับมาถึงแล้วนะคะ,ะ,คะอืมสาวๆเนะะานนะ,ะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเอฟซขอบคุณเอฟซท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ